วันนี้วันพระ พระทำบุญ
พระ พระเยอะ โอ้โหพระบวชทุกอาทิตย์นะ สงสัยต้อง ต้องต้องทำศาลาใหม่แล้ว โอ้โหพระยี่สิบกว่า นี่นี่ขนาดสึกไปด้วยนะ โอ้ถ้าไม่สึก รถเดียวนี่เราน่าจะทนแล้ว
ครับขณะนี้ พระคุณเจ้าหลวงพ่อฉัน